สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ อยู่กับล้านล้าน
โต๊ะ
เอ้ยอยู่กับล้านล้านไล่คนอยู่ทางโน้นเดี๋ยวยายจะถ่าย
โอ้
นี่นี่เดี๋ยวสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีค่ะ สวัสดีครับไป
ว้าย
น้องออโต้น้อง อะแล้วไอ้หมูอ้วนเป็นคนทำอะไรล่ะน่ะ โอ้ไม่ต้องหมั่นควรคนมันก็ได้ มันร้อน
บอกว่าไม่ต้องคนบ่อย
ทำอะไรกันครับ หืมเอาฟืนใส่เยอะ
บอกว่าไม่ต้องพูดเลย
ๆเอาไม้ใส่เยอะๆมันจะได้สุกเร็วๆไม่งั้นมันจะแข็ง หมูอ้วนหมูอ้วนสวัสดีครับ เอฟ ซี หน่อย
สวัสดีครับ
ทำอะไรอ่ะอ้วนทำอะไร
ขั้วมะกอก
เอาอันนั้นวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็ทำดีๆ เอออย่างนั้นแหละอ่ะ
สวัสดีครับ
พี่เต้นทำอะไรครับ
ขั้วมะกอก
ความมะกอ <laughs> เต้นกินเป็นเหรอ
กินเป็น
โอ้อร่อยไหมลูก รสชาติเป็นยังไงอ่ะ
งั้นก็อร่อยดีอ่ะ
มันก็อร่อยดีเออ
มันมันมัน ไม่เคยดู
เอารายงานตัวสิชื่ออะไรชื่อน้องอะไร
เต้น
น้องเต้น
ชื่อเด็กชายนาชัยสิมุลาครับ
น่ะเด็กชายอะไรนะ
นาชัยสิมุละ
เป็นลูกใครอ่ะ
เออ
ลูกใครครับ หลานใคร
หลานอยาก
หลานย่าเหรอโอ้อันนี้น้องอะไรคะ
ตังมีตังเด็กหญิงวรัชยาออจิตค่ะ
เหรอ
ออน ออนจิ๋ม
อ่ะแล้วสองคนนั้นไปไหน
พี่เตอร์พี่คัตเตอร์ชื่อว่าสารสิทธิ์อ่อนจิต
พี่ เหรอ
ออนจิ๋ม
ไม่ใช่จิตอ่อนเหรอ
เมน่า
เหม็นเหม็นเลย
โอ้พี่เต้นชอบกิน
ฮะ
ชอบกินไอเนี้ยเหรอเมื่อก่อนเนี่ยเหรอ อืม เก่งมากดังไฟคั่วกันเองเลย ใครเป็นคนก่อไฟ
เตอร์
เหรอ เตอร์นี่เป็นคนดังแล้วนะ ใช่ไหม
หรอ
เออเป็นคนดัง
คนดังใน YouTube
เหรอ
ย่าพูดจิตติดตามย่ามีเท่าไหร่อ่ะ
พันกว่าคนละ พันสี่ร้อยกว่า
ย่าย่า ถ้าเกิดย่าย่าทำได้เยอะกว่านี้ย่าย่าจะได้โล YouTube
เหรอใครจะให้โล่อะ
เป็นหมื่นอ่ะ
เหรอ ใครบอกอ่ะดีสิถ้าได้อ่ะ
หมื่น เป็นเป็นโล่เงิน
โอ้เป็นโล่เงิน
ใช่
เออเขาบอกเหรอได้โล่เหรอ
ติดตามผู้ กด
ผู้ติดตามเยอะนะ
ถ้าถ้ามีคนกด subscribe ถึงหนึ่งแสนจะได้โล่เงิน
โอ้
ถ้าถ้าหนึ่ง
ดีดีอ้าวไม่แล้วไม่แล้วคนคน
ล้านได้โล่โล่ทองใช่ไหม
ไอ้แดนไม่
พีเตอร์ ไม่แล้วคนเลยเร็วเร็ว
โต้คนดิ
เออ
อีเตอร์ให้
โอ้ไม่แล้วน่ะ
ให้ให้ให้โต้คน
เออ
โต้แนะนำตัวดิ
อ่าโตโตคน
อาโต้เป็นคนคน
แม่ตัว
ถ้าใครไม่ไม่คนคนนั้นไม่ใช่คน
ต้นแนะนำตัว
เออ โตเตอร์เนมเอออโต้เด็กชายอะไรแนะนำตัวสิ ฮะ
เด็กชายอรพัฒน์พิมพ์ปานครับ
เนาะ ชื่อเล่นชื่ออะไรอ่ะ อืม
โต้เพื่อนออโต้ครับ
โต
เอออ๋อชื่อออโต้
อะไร
ทำไมหน้าแดงหน้าดำ
เหนื่อย
เหนื่อย <laughs> ไปเล่นอะไรมาเอาพัดลมมาเปิดไป
เรียกไม่ละมั้ง
เออเดี๋ยวทีหลังแน่ย่าเอาเอาย่าเอาฟืนใส่มันก็เลย
ยัง ไม่แล้ว
แรงขึ้น ถ้าไฟไม่แรงมันจะนานสุก
มันจะแตก
อืม
มาเพชรอะไรเรียกโอ้โหโต้คน
เลี้ยงหลานไปทำไม้กวาดไป
ไปวะ แม่น้ำตัวทำไมเขารู้จักพี่แล้ว
สนุกสนาน <laughs>
โต้คนนึงนะดี
กินโค้กไปหนึ่งขวดแล้ว
ๆไปลูก
<laughs> โอ้ยวันนี้ได้แค่นี้แล้วเหนื่อยแล้ว
โหวางไปออกไป โต้ไม่ต้อง ยังจะไปอยู่
เดี๋ยวก็ไปทำด้ามต่อ
มันดีอยู่แล้วมันดีอยู่แล้ว
สำหรับคลิปนี้มีตังมาบอกที่สำหรับคลิปนี้
ไม่ได้แล้ว
คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
มึงจะทำไมมึงสามารถได้ดีได้เหรอ